โอเคค่ะ มาสาขาพะเยา ขอตัวแทนสกอร์หน่อยค่ะ อ่ะ แอนก็ได้ เอาดู
สกอร์บอร์ดนะฮะ
แอม แอม
8/4 ไป ทีมพี่แอฟ 7/1 ทีมพี่แอน 6 6 ก็ได้เนาะ
เอาได้ไหม เอาคุยกันแล้ว
เป็น Champ of the Week ของสัปดาห์นี้ในสนามแรลลี่จังหวัดพะเยาเรานะ รวมถึงในส่วนของแชมป์ผู้นำทีม ใครได้
พี่น้องนักขายภาคหนึ่ง สวัสดียามเย็นค่ะ เจ้า สุมนต์เจ้า ในฐานะตัวแทนของเจียงใหม่สามฝาเนาะ ตี้มาแรลลี่วันนี้ตี้พะเยา ก็ฮู้สึกว่าลูกค้าตอบรับดี
ดีใจนะครับ ที่ได้เข้ามาร่วมแรลลี่กับสาขาพื้นที่พะเยานะครับ ยอมรับเลยว่าพื้นที่พะเยานะครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่มานานนะครับ แล้วก็การดูแลเนี่ย เปิ้นค่อนข้างจะดีแล้วก็ทั่วถึงนะครับ การตอบรับทุกอย่างเนี่ย เปิ้นไปไหนมาไหนเนาะ เปิ้นก็ฮู้จักสยามสมายเป็นอย่างดีนะครับ
อบล. หัวหน้านักขายแล้วก็พี่น้องนะครับ นักขายทางนี้ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นครับ ครับผมก็สำหรับผมนะครับ ก็ได้นำทีมนะครับออกตลาดเนาะ ในส่วนของอำเภอจุนนะครับ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับของพะเยานะครับ จะเป็นลูกค้าเป็นกันเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือเปิดใจง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของในสาขานะครับ ก็ตั้งเป้าว่าทุกคนต้องปิดเป้าในสนามนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ในการทำงานร่วมกันของแต่ละสาขาให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะเอาไปปรับใช้ในสาขาของเรา
ก็ไปอำเภอพานเนาะ พื้นที่ก็คือของพะเยาเนี่ยดีอยู่ละนะคะ ไปทุกตี้เปิ้นก็ต้อนรับเนาะ แต่ว่าจะมีบางวันตี้ไปแล้วบ่ค่อยได้ผลงานเท่าใดนะเจ้า ก็จะขอโทษตวยสำหรับน้องๆ เนาะ สำหรับเทคนิค
ค่ะ ตั้งแต่ 5 วันตี้มาเนี่ย ได้เคสลูกค้าเนี่ยเคสเดียว ทุกอย่าง 10 บาทเนี่ย มีเวลาโอกาสได้ขาย ก็ทำหื้อสร้างผลงานหื้อกับตั๋วเก่า แล้วก็กับตั๋วเก่าทีมได้มากขึ้นเนาะเจ้าเนาะ
ทุกระดับ พี่น้องเหนือพยัคฆ์ภาคเหนือทุกท่าน สวัสดียามเย็นๆ ครับ เวลาแค่ 3 วันเท่านั้นนะ ในการลงปฏิบัติพื้นที่ของแรลลี่สนามพะเยา พะเยาอยู่ 1 วันที่อำเภอเชียงคำ และอีก 2 วัน วันพฤหัสบดีและวันศุกร์ อยู่ที่อำเภอ บ่เกยไปเลยกับผู้นำเนี่ย พอเฮาไปปุ๊บ ต๋ายแล้วเฮาก็จะบ่ยอมแพ้นะ แต่เขาก็เดินจ๋นแบบซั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 บ เฮาก็เดินซับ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  ฝนก็ตก ฟ้าก็ฮ้อง ก็ไปจะอันใดนะ เฮาว่า เออ นะ ผู้หญิงได้มาหาแอบกัน แต่ว่าก็อลังการงานสร้าง เฮาก็ไปหันเขานะว่า เขาก็เป๋นคนตี้แบบมีพลัง เฮาก็ไปนั่งฟังผ่อเขาว่าเขาอู้จะใด เฮาก็เก็บช็อตเด็ดของเขานะ มา ก็มาเป๋นในแบบฉบับของเฮา
ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางพื้นที่นะครับ ขอบคุณท่านประธานนะครับ ท่านประธานสาขาพะเยานะครับ ท่าน ผบ.ร. นะครับ พี่วิทย์ พี่แขนะครับ รวมถึงทีมงานนะครับ ที่ได้จัดพื้นที่นะครับ ในการแรลลี่ไว้เป็นอย่างดีนะครับ ก็พี่ๆ เขาก็สรุปให้ฟังหมดแล้วแหละว่าจุดดีนะครับ จุดดีของการแรลลี่ในพื้นที่ลำปาง แม้แต่ของเชียงใหม่ เชียงรายเองนะครับ ก็ถือว่า
นะครับ TFN ลำปางนะครับ ก็ฮู้สึกดีใจ๋นะครับ ตี้ได้มาแรลลี่พะเยาเนาะ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในก๋านงานขายนะครับ รวมถึงได้แลกเปลี่ยนทักษะนะครับ กับผู้นำเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับประสบการณ์ในการแรลลี่ครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครั้งนี้นะครับเนาะ ตี้จ้วยหื้อน้องๆ สาขา
ก็ขอขอบคุณนะเจ้า ผู้นำทุกท่าน แล้วก็ปี้น้องสยามสมาย เหนือพยัคฆ์ภูผาทุกท่านนะเจ้า ตี้ซัพพอร์ต คนตี้ไปกับน้องก็ซัพพอร์ตทีม แล้วก็
นะคะ ตี้เข้าขายเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คนตี้ไปตวยนะเจ้า ตี้เปิ้นจ้วยเฮาเนาะ แอบเคารพ แล้วก็ขอโต้ษคนตี้ไปตวยแล้วบ่ได้แอบตวยนะคะ ตี้พะเยานะคะ เป๋นก๋านแรลลี่แลกเปลี่ยนกั๋น เทคนิคของ
ท่าน สวัสดีตอนเย็นเจ้า ในฐานะของตี้เป๋นเจ้าภาพนะเจ้า ถามอาปีวันนี้ก็อิดอิดแต๊ๆ เนี่ย แต่ในความตี้เฮาเหนื่อย มันก็ยังมีความสุขนะเจ้า เพราะว่าทุกครั้งตี้ออกตลาด
คนเลยในเรื่องของผลงานต่างๆ นะคะ สนามแรลลี่ ทุกๆ ท่านตี้จะคาดหวังเสมอ ก็คือเรื่องของผลงาน ก็เรื่องของการเรียนรู้นะคะ บางครั้งเฮามองว่าพอมีการแรลลี่เกิดขึ้นเนี่ย ปี้จะคิดอยู่สองอย่าง อย่างแรกคือเรื่องของผลงาน เรื่องที่สองคือความกังวลนะคะ ความกังวลบ่ว่าจะเป็น
ท่าน ผอ. พื้นที่นะครับ แล้วก็พี่น้องพลังนักขายทุกคน สวัสดียามเย็นครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับ ขอบคุณผู้จัดการสาขา หัวหน้าทีมทุกท่านนะครับ ที่ได้พาทีมงานมา เปิ้นฮ้องว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้
เปิ้นเขาสู้เนาะ เขาได้แต่เฮาก็ใค่ได้ตวยนะ
เจ้า ออกตลาดกับปี้อย่างพ่อง 5 วันนี่
วันแรกกับปี้แข
เจ้า
วันที่สองกับไอ้จ้อ แล้วก็วันที่สามปี้วิทย์เจ้า
เจ้า
ที่ผู้นำแล้วก็พี่น้องสยามสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนาะ 5 วันเนี่ยเจ้า จะไปกับปี้ๆ ผู้นำทุกคนนะเจ้า แล้วก็ไปกับปี้กั้ง